สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มกับฟิลนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆค่ะก็คือว่าในวันที่ 9 เมษายนที่ถึงนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิลจะไปร้าน
ค่ะ
Made in Japan ค่ะที่เมกาบางนานะคะ คือเราเนี่ยจะมีของนะคะไปแจกมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะพบกับยูทูบเบอร์อีก
ค่ะ
2 ช่องนะคะ ก็คือช่อง
แตมสตอรี่นะคะ กับพี่เฟิร์น108ไลค์ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็รวมกับฟิล์มฟิล Happy Channel ด้วยนะคะ เป็น 3 ช่องค่ะ
ค่ะ
ในแต่ละช่องนะคะก็จะมีของไปแจกด้วยค่ะ แล้วช่องฟิล์มฟิลนะคะ
ค่ะ
จะมาแจกเป็นนี่เลยค่ะ squishy 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็กล้องโพลารอยด์นะคะมินิ8อีก1ตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นเสื้อฟิล์มฟิลใช่ไหมคะน้องฟิลกี่ตัวคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 5 ตัวค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นกล้องค่ะกล้องโพลารอยด์นะคะ แล้วก็จะมีเป็น squishy iBloom 2 ชิ้นค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
และในงานนะคะก็จะมีแจกตัว squishy ขนมปังแบบนี้นะคะ 50 รางวัลค่ะค้าแบบ 2 แบบนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นละ 25 รางวัลค่ะ รวมกันเป็น 2 แบบก็ 50 รางวัลนะคะ
ค่ะฟินกับฟิลนะคะ ก็จะไปตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะจับของรางวัลทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆนะคะ ก็ไปกันเยอะๆนะคะฟิลกับฟิลแล้วก็น้องแซมพี่เฟิร์น108ไลค์รออยู่นะคะ
ค่ะ
งานเริ่มวันที่ 9 เมษายนนะ
ค่ะ
นี่ค่ะของรางวัลนะคะ แล้วก็ในงานยังมีแจกอีกนะคะ แล้วก็กล้องโพลารอยด์4ตัวเลยนะ กติกาในการร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ก็คือซื้อครบ 300 บาทนะคะ
ค่ะ
ได้คูปอง 1 ใบค่ะ เพื่อมาลุ้นรับของรางวัลนะคะ
ค่ะ ค่ะฟินกับฟิลนะคะ ก็จะได้เข็มกลัดฟิล์มฟิล Happy Channel นะคะ ทั้งหมด 100 รางวัลค่ะ
จะเป็นเข็มกลัดรุ่นใหม่นะคะ เป็นลายใหม่ค่ะ
ค่ะ
ฟิล์มกับฟิลนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มางาน Made in Japan กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าของรางวัลมีเพียบเลยค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิลนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด
บ๊ายบาย
subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ